ครับเราก็ใกล้ถึงปราสาทแล้วนะครับผม ห่างจากมันก็ประมาณหนึ่งกิโลเนาะ เนี่ยครับ เออเราก็เดินเดินเดินไปนะครับ ดูบรรยากาศ อันนี้เหมือนจะเป็นรูปหอยนะครับ ที่มันเป็นครอบตัวหอยอยู่ ข้างบนนั้นก็น่าจะเป็นห้องอะไรบางอย่างนะครับ ข้างบน ก็ เป็นที่ที่เราจะไปตรงนั้น โอ้ยใช่ป่ะน่ะ ผมมองจากในนี้แล้วมันแบบแปลกๆน่าเห็นว่าไอ้หลังคานั้นน่ะ ที่ผมหยุดอะเห็นไหมเออ ถึงนะปราสาท
โอ้
ปราสาทบร เราถึงปราสาทแล้วครับนี่ คืออาหาร อาหารกลางวันของเราครับผม นี่ นี่ครับอาหารกลางวันก็อาหารครบหมดแล้วนะ นี่ อาหารครบแล้วนะผม
พร้อมนะ
เนี่ยครับกุ้งที่อยากกินมาหลายปีนะครับวันนี้ก็ได้กิน
โชว์กุ้งหน่อยโชว์กุ้งหน่อย
วันนี้ก็ได้กินแล้วครับเนี่ยครับนี่ ตอบ
โออิชิด้วยโออิชิ
โออิชิ อร่อยมาก เนี่ยครับจริงเราต้องถ้าเกิดเวลาจะกินนะมันจะมีแบบนี้เนาะก็จุ่มไปในนี้แล้วก็แบบนี้ครับ นี่
ว้าว ว้าว ของแท้
เนี่ยครับ เสร็จแล้ว
ให้หมดอันนู้นได้ดิครับทำแล้วทำให้หมดเลยจะได้ไม่ต้องเก็บไว้
เผื่อคนอื่นเขาไม่กินไง
กินหมดแหละ
เนี่ยครับ
โอ้โฮ ว้าว
จะว้าว กับอูเมดะสกาบิลดิ้งนะครับนี่
นะครับมันจะมีปล่องเห็นไหมครับเราเดี๋ยวเราจะไปเดินตรงนู้นครับ
นี่บนสูงมากเลยนะ เนี่ยครับ มันจะเป็นปล่องมาแล้วนะ นี่ ก็ขึ้นมาอยู่บนตึกนะครับสามสิบกว่าชั้นนะ สภาพก็เป็นแบบนี้ เนี่ยครับดู มันจะเห็นเมืองหมดเลยนะ แต่มันมีข้างหลังอีก ขึ้นมาบนสูงสุดแล้ว ตรงวงกลมเลยครับผม นี่ นี่ครับ โอ้โห อันนี้คือเห็นทั้งเมืองเลยนะ แต่ตอนนี้ก็เย็นมากเลยแบบสิบกว่าองศา ก็อาจจะมือสั่นนะ มันก็สูงเนี่ยมันชั้นสามสิบกว่า สูงที่สุดแล้วครับ อันนี้ก็ข้างล่างนะครับ ไม่ข้างล่าง มันเป็นวงกลม เดินจงกรม เห็นอันนั้นคือทะเลนะครับผม นี่ สูงมากเลยครับผม อันนี้คือผมซูมครับ